สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อยากเข้าถึงธรรม ต้องปฏิบัติธรรมเอง อยากมีชีวิตอยู่ ต้องหายใจเอง อยากจะเห็น ต้องดูเอง อยากจะได้ยิน ต้องฟังเองอยากจะรู้อะไรอร่อยหรือไม่อร่อย ก็ต้องกินเอง เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ไม่ต้องทำเองเลย มันต้องทำเองทั้งนั้น ทำเองก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ต้องทำด้วยตัวเองจึงจะบรรลุได้ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและจัดสัมมนาพิเศษจากวันคุ้มครองโลกสู่งานสถาปนาโบสถ์3ทวีปค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญบูชาข้าวพระณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีโดยได้รับความเมตตาจากพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสหยุดนิ่งเพื่อรองรับบุญใหญ่ในพิธีบูชาข้าวพระตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกันทั่วโลกซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานและทางวัดพระธรรมกายก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนเพื่อให้ผู้มีบุญทั่วโลกได้สั่งสมบุญร่วมกัน หลังจากประกอบพิธีบูชาข้าวพระแล้วท่านเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอย่างความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในครั้งนี้ ส่วนภาคบ่ายเป็นการสัมมนาพิเศษจากวันคุ้มครองโลกสู่งานสถาปนาโบสถ์3ทวีปโดยพระครูธรรมธรอารักษ์ญาณรักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย โดยท่านได้อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญวันคุ้มครองโลก รวมทั้งทีมงานจัดงานที่อยู่เบื้องหลัง ให้งานสำเร็จได้ด้วยดี และที่สำคัญคือ คณะเจ้าภาพมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ซึ่งทุกท่านล้วนมีความรักต่อหลวงพ่อ ทำให้งานวันคุ้มครองโลกที่ผ่านมา สร้างความประทับใจแก่ทุกท่านเป็นอย่างมาก และน้อมบุญนี้บูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโยค่ะ และอีกงานบุญที่กำลังจะมีขึ้นในเร็วๆนี้ เพื่อน้อมบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย นั่นก็คือพิธีฉลองโบสถ์3วัด3ทวีป ซึ่งการสร้างโบสถ์เป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่ทำได้ยาก เป็นความเจริญงอกงามของพระพุทธศาสนา ถ้าไม่มีโบสถ์ก็ไม่มีพระสงฆ์ ถ้าไม่มีพระสงฆ์ พระพุทธศาสนาก็อยู่ไม่ได้ โดยที่วัดพระธรรมกายโทชิงิประเทศญี่ปุ่น จะจัดพิธีประดิษฐานลูกนิมิตมหาสมบัติ ผูกสีมาสถาปนาอุโบสถ บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ในวันที่ 16 มิถุนายน วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ จัดในวันที่ 22 มิถุนายน ส่วนที่วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดในวันที่ 30 มิถุนายน ที่จะถึงนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมในบุญฉลองโบสถ์ในครั้งนี้ค่ะ สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยดีรีและสำนักพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย จัดพิธีเปิดนิทรรศการหลักฐานธรรมกาย 3 ภาษา ไทย อังกฤษ และจีน บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี มหารัตนวิหารโคตร32 วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยภายในงานพระมหาสุธรรมสุรัตโน ปท9 ด็อกเตอร์ ประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย เป็นประธานสงฆ์ในพิธีเปิดนิทรรศการหลักฐานธรรมกาย 3 ภาษา สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ประเทศออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ โดยมีดร.กิจชัย เอื้อมเกษม ผู้แทนนักวิชาการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ประเทศออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ได้กล่าวถึงการค้นคว้าหาหลักฐานธรรมกายในภูมิภาคต่างๆ และได้แนะนำทีมงานแปลภาษาจีน จากนั้นท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายกองทุนนิทรรศการหลักฐานธรรมกายตามลำดับดังนี้ กัลยาณมิตรลาวัลย์ กัลยาณมิตรวิชากร และกัลยาณมิตรมัลลิกา จิรพัฒนกุล นำกล่าวเป็นภาษาบาลี ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ส่วนกัลยาณมิตรอลิสลี ได้นำกล่าวคำถวายเป็นภาษาจีน ผ่านทางออนไลน์จากประเทศมาเลเซีย นอกจากนี้ท่านเจ้าภาพยังได้นำกล่าวเปิดนิทรรศการหลักฐานธรรมกาย 3 ภาษา โดยมีกัลยาณมิตรวิชากร จิรพัฒนกุล นำกล่าวเป็นภาษาไทย กัลยาณมิตรมัลลิกา จิรพัฒนกุล นำกล่าวเป็นภาษาอังกฤษ และกัลยาณมิตรอลิสลี ได้นำกล่าวเป็นภาษาจีน ได้กล่าวผ่านทางออนไลน์มาจากประเทศมาเลเซีย ภายหลังจากท่านเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายต่างๆเสร็จแล้ว ได้ทำพิธีตัดริบบิ้นเปิดนิทรรศการอย่างเป็นทางการค่ะ โดยนับตั้งแต่พระพุทธองค์ทรงดับขันธปรินิพพาน พระภิกษุสงฆ์ได้สืบทอดพระธรรมคำสอน สืบต่อกันมาตามพระพุทธปัจฉิมโอวาทที่ว่าดูก่อนอานนท์ ธรรมและวินัยอันใดที่เราตถาคตแสดงแล้ว และบัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยอันนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย เมื่อเราตถาคตล่วงลับไปแล้ว การค้นพบคัมภีร์พระพุทธศาสนา และคำสอนดั้งเดิมเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญในการศึกษาประวัติศาสตร์ ในการสืบทอดคำสอนในพระพุทธศาสนา เพราะคัมภีร์พุทธศาสนาเหล่านี้เป็นคัมภีร์ที่เก่าแก่ บางคัมภีร์สามารถสืบค้นย้อนอายุไปได้ถึงราว 2,000 ปี สำหรับการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ ได้พัฒนารูปแบบการจัดแสดงให้เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนมากขึ้น กว่าครั้งก่อนๆ โดยได้จัดแสดงด้วยภาษาจีน เพิ่มจากเดิมภาษาไทยและภาษาอังกฤษเป็น 3 ภาษา พร้อมทั้งประมวลเนื้อหาให้เกิดความเข้าใจ ความเข้าถึงในหลักฐานธรรมกายมากขึ้นไปอีก กล่าวคือ ได้นำเนื้อหาที่เหมือนกันหรือสอดคล้องกันในแต่ละคัมภีร์ แสดงไว้ในบอร์ดเดียวกัน คัมภีร์ที่ใช้อ้างอิงเหล่านี้อาจตกทอดมาจากนิกายเถรวาทหรือมหายานที่ต่างกัน สืบสานตามคตินิยมที่ต่างกัน หรือรจนาขึ้นในช่วงเวลาและดินแดนภูมิภาคที่ต่างกัน การประมวลเนื้อหานี้ย่อมแสดงถึงความเป็นเอกายนมรรค นอกจากนี้การจัดนิทรรศการครั้งนี้ยังได้อัปเดตปรับข้อมูลให้ทันต่อหลักฐานทางวิชาการที่ค้นพบใหม่ๆ อีกทั้งยังได้นำประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจมาจัดแสดงด้วย เช่น หัวข้อมีธรรมกายในวัฒนธรรมทวารวดีหรือไม่ ซึ่งจะบอกให้ทราบว่า หลักฐานธรรมกายเก่าแก่ที่สุดในสุวรรณภูมิ มีอยู่ในสมัยใดอีกด้วย ซึ่งทุกท่านสามารถมารับชม และศึกษาความรู้จากนิทรรศการหลักฐานธรรมกาย 3 ภาษา ได้ทุกวัน ณ บริเวณวิหารโคดคอ 32 วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ
การที่มีหลักฐานธรรมกายเนี่ยมันก็จะช่วยให้การเผยแผ่วิชาธรรมกายเนี่ยได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่นักวิชาการนะคะในหมู่ผู้มีอิทธิพลนะคะก็ต้องมีหลักฐานมารองรับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการที่จะเกิดหลักฐานธรรมกายได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เคยคิดอยู่กับตัวเองเหมือนกันว่าหลักฐานที่เราเห็นในบอร์ดเนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยโอ้นักวิชาการท่านไปหามาได้ยังไงเนาะคือการหาของหาวัตถุหาคัมภีร์ หรือหาภาพเหล่านี้ก็นับว่าเป็นเรื่องยาก แต่คนที่จะมาแปลอีกนะคะก็ต้องมีพหูสูตรนักวิชาการต่างๆที่ไม่ใช่ว่า บางทีก็ไม่ใช่ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาบาลีสันสกฤต คือต้องเรียนไม่รู้กี่ภาษานะคะเพื่อไปสืบทอดแล้วก็ไปค้นหาเพื่อไปเชื่อมต่อคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้และการที่ นักวิชาการนะคะได้รวบรวมแล้วก็เรียบเรียงวันนี้ต้องบอกว่านิทรรศการนี้ พลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าคิดว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นการบูรณาการของนักวิชาการด้วยกันคือ ท่านเอามารวบรวมเรียบเรียงแล้วก็จัดหมวดหมู่จัดเรื่องราวจัดเป็นประเด็นสำคัญตั้งข้อคำถามที่พวกเราอาจจะมีสงสัยในใจนะคะอันนี้เนี่ยถ้าใครได้อ่านเนี่ยคิดว่าทุกคนจะรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านค้นพบด้วยนะคะว่าวิชาธรรมกายเนี่ยและวิธีปฏิบัติแนวทางธรรมกายเนี่ยมีจริงแล้วก็เชื่อว่าถ้ามั่นใจแล้วอ่ะการปฏิบัติธรรมกายก็จะสว่างไสวกันไปทั่วโลกเลยและอย่างที่เป้าหมายของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คือสันติสุขภายนอกเนี่ยก็เกิดจากสันติสุขภายในฉะนั้นถ้าคนเชื่อว่ามีอยู่จริงปฏิบัติได้จริงแล้วก็ทำตามจริงก็คิดว่าสันติภาพของโลกเนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะ นะคะก็วันนี้รู้สึกว่าแม้เราจะเป็นจุดเล็กๆในที่แห่งนี้แต่ก็จะบอกว่าเป็นจุดสำคัญนะคะก็ใครที่แวะเวียนมาวัดธรรมกายนะคะค32เชิญชวนให้มาดูการมาศึกษากัน
ในช่วงนี้ทาง สถาบันดีรีนะครับก็มีความก้าวหน้าในการค้นคว้านะครับร่วมไปกับนักวิจัย นานาชาตินะครับซึ่งเป็นแนวหน้า ของวงการวิชาการระดับโลกเลยนะครับผลจากการร่วมมือวิจัยค้นคว้าอันนี้เนี่ยนะครับจะทำให้หลักฐานของธรรมกายเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับและผลจากการได้เห็นความชัดเจนนี้ก็จะทำให้นักวิชาการในระดับต่างๆนะครับ ทั้งผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ด้วยก็จะเกิดความเชื่อมั่นนะครับ ว่าธรรมกายนี่เป็นของจริงมีกันมานานแล้ว ในการศึกษาระบบสมัยใหม่เนี่ยซึ่งอ้างอิงหลักฐานชัดเจนเนี่ย ก็จะ support ความมีอยู่จริงของธรรมกายได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับลำพังเราไปบอกเขาอย่างเดียวว่าธรรมกายมีจริงก็คง ยากที่จะเชื่อได้แต่ถ้ามีหลักฐานทางวิชาการ และตัวนักวิชาการระดับโลกเองมาพูดอันนี้นี่ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่นะครับคุ้มค่าในการทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจนะครับนิทรรศการที่เรานำมาแสดงเนี่ยไม่ใช่ แค่ นำเสนอว่าหลักฐานธรรมกายนั้นคืออะไรแต่ยังมีการอ้างอิงนะครับว่าหลักฐานนั้นมาจากไหนคัมภีร์อะไรคัมภีร์นั้นน่ะ สร้างขึ้นหรือรจนาขึ้นเมื่อพ.ศ.ใด และค้นพบ หลักฐานหรือแหล่งข้อมูลนั้นที่ภูมิภาคใดของโลกนะครับจะเก็บไว้ที่ทางหอสมุดทางฝั่งตะวันตกก็ดีหรือว่าไปโชคดีแจ็คพอตไปขุดค้นเจอใต้ดินอะไรเงี้ยเอาขึ้นมาก็มีหรือว่าเราไปตามวัดวารามต่างๆในประเทศไทยหรือประเทศใกล้เคียงแล้วเราก็พบ นะครับหลักฐานต่างๆเหล่านี้จารึกอยู่ในคัมภีร์สายปฏิบัตินะครับหรือว่าสิ่งพิมพ์ต่างๆในอดีตซึ่งเขารวบรวมกันไว้นะได้รับการปล่อยปละละเลยแต่ว่าพอเราเอาใจใส่นะครับและโดยอาศัยพื้นฐานที่ทาง พระเดชพระคุณ คุณครูไม่ใหญ่นะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับและคุณยายได้สั่งสอนเรามาเนี่ยเราก็สามารถทำความเข้าใจได้มากขึ้นแล้วก็นำมาเผยแพร่
ธุดงคสถานพิษณุโลกอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาณธุดงคสถานพิษณุโลกอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกได้จัดพิธีบูชาข้าวพระภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ยอสุทธจิตโตประธานสงฆ์ธุดงคสถานพิษณุโลกเป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมโดยพิธีเริ่มในเวลา 9:15 น.ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมทั้งร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามหลักวิชาก่อนที่จะกล่าวคำบูชาข้าวพระทั้งยังได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจากนั้นได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมพิธีกล่าวคำถวายคิลานะเภสัชพิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะพิธีกล่าวคำถวายกองบุญค่าไฟฟ้า พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหาร และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์เพื่อร่วมบุญทุกๆบุญกับธุดงคสถานพิษณุโลก และเพื่องานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทพร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ นอกจากทุกท่านจะได้ตั้งใจมาร่วมพิธีบูชาข้าวพระแล้ว โดยก่อนหน้านี้ยังได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานข้าวอันประณีตมาร่วมประกอบพิธี เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระเป็นบุญใหญ่ที่เหล่ากัลยาณมิตรจังหวัดพิษณุโลกต่างให้ความสำคัญมาร่วมงานบุญ พร้อมทั้งชักชวนบุคคลอันเป็นที่รัก บุคคลในครอบครัวมาร่วมสั่งสมบุญด้วยความเบิกบานใจค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เรามารับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยคณะคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนอุ่นดำไฮสคูลได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนา วัฒนธรรมชาวพุทธ และการปฏิบัติธรรมเบื้องต้น ณ วัดพระธรรมกายเดนมาร์ก ประเทศเดนมาร์กค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา คณะคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนอุ่นดำไฮสคูลได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนา วัฒนธรรมชาวพุทธ และการปฏิบัติธรรมเบื้องต้น ณ วัดพระธรรมกายเดนมาร์ก ประเทศเดนมาร์ก โดยมีกัลยาณมิตรอมรรัตน์ลิน และกัลยาณมิตรละไมบุญหนัก ได้กล่าวต้อนรับคณะครูและนักเรียน ทั้งยังได้แนะนำกิจกรรมต่างๆ เป็นภาษาเดนิส จากนั้นพระครูวิเทศจินดาภรณ์ได้นำนักเรียนบูชาพระรัตนตรัย และชมสื่อวิดิทัศน์ เกี่ยวกับประวัติพระพุทธศาสนา และวัฒนธรรมชาวพุทธ ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำคุณครูและนักเรียนปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้สอบถามเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและสมาธิ ก่อนที่จะได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ เช่น การถวายผ้าไตร การถวายภัตตาหาร และการตักบาตร โดยคุณครูและนักเรียนที่ได้มาเรียนรู้พระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ได้เล่าถึงประสบการณ์จากการนั่งสมาธิว่า รู้สึกผ่อนคลาย สงบนิ่ง บางท่านบอกว่ารู้สึกสงบ เหมือนตกจากที่สูง และอีกท่านบอกว่าได้รับรู้ถึงประสบการณ์ที่ดีที่มีความสุข และประทับใจการดูแลต้อนรับเป็นอย่างดี และขอขอบพระคุณอย่างมากสำหรับประสบการณ์ที่ดีงาม และการต้อนรับที่อบอุ่นเป็นกันเอง โดยนักเรียนทุกคนต่างตั้งใจจะนำประสบการณ์ที่ดีจากการฝึกสมาธิในครั้งนี้ไปปรับใช้ที่บ้าน ส่วนคุณครูก็จะนำความรู้ที่ได้ในครั้งนี้ไปแนะนำให้กับนักเรียนได้ให้มีความรู้และความเข้าใจในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มในเวลา 3:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นประเทศอังกฤษ นำโดยพระครูวินัยทรรณภพ โชติลาโภ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอน ได้นำคณะสงฆ์ท่านเจ้าภาพและสาธุชน ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับพิธีบูชาข้าวพระณวัดพระธรรมกายประเทศไทย จากนั้นเป็นพิธีเวียนประทักษิณและอัญเชิญพานผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดประจำเดือนพฤษภาคม โดยมีประธานกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรหลิวฮั่นเจา และกัลยาณมิตรชอบเจริญพาณิชย์ พิธีทอดผ้าป่าสมทบลูกนิมิตมหาสมบัติ โดยกัลยาณมิตรเทียนชัย ชิดวิเชียรกุล และกัลยาณมิตรดรุณีดุษฎีบริงลี่นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญที่พักสงฆ์โดยมีกัลยาณมิตรนิจจัดแจ้งนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรทัศนี ชาวสไล และกัลยาณมิตรเจมส์แอบดอนนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคีลานะเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรมนทากลีบเมฆนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกนิกาพาร์เกอร์ และกัลยาณมิตรชอบเจริญพาณิชย์นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ตัวแทนสาธุชนทุกท่านก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์พร้อมรับของที่ระลึก และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทเกี่ยวกับความสำคัญของการสั่งสมบุญในพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่เราควรทำ ทั้งยังได้ทบทวนบุญกิจกรรมงานบุญต่างๆของวัดที่ได้ทำในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้กล่าวถึงความสำคัญของพิธีพัทธสีมาสถาปนาอุโบสถวัดพระธรรมกายลอนดอน จากนั้นเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนำโดยพระครูวินัยทรรณภพ โชติลาโภ นำคณะสงฆ์รับบิณฑบาตท่านเจ้าภาพและสาธุชน เพื่อเป็นมหาทานบารมี สร้างบุญใหญ่เป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสหวระเดือนเกิดค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผามาลา โดยมีกัลยาณมิตรรัตน์ กัลยาณมิตรพเยาเนตรไทย นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายสุคันธมาลา บูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีกัลยาณมิตรเคนเหงาศรีวัฒน์และกัลยาณมิตรบัวทองศรีจันทวารวงศ์นำกล่าวคำถวาย พิธีจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรภูลพิไล บัมกาดเนอร์ และกัลยาณมิตรทองสายพารานำกล่าวคำถวาย เมื่อถึงเวลาสว่าง คณะสงฆ์ได้นำสาธุชน ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสหวระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรพิมพ์ชนกสายสมร และกัลยาณมิตรสัชิธรเบลสเลอร์นำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายโคมวิสาขประทีปโดยมีครอบครัวลีพัฒนพันธ์นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้ BoonNews มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร และพื้นที่ปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป 10 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 10 อันดับที่ 3 นครหลวง 5 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 12 อันดับที่ 7 นครหลวง 16 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 อันดับที่ 9 แก้วภูทร 1 อันดับที่ 10 แก้วภูทร 8 ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 2 จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ 3 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 4 จังหวัดสกลนคร อันดับที่ 5 จังหวัดสุโขทัย อันดับที่ 6 จังหวัดน่าน อันดับที่ 7 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 8 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 9 จังหวัดลำปาง อันดับที่ 10 จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดสวด 6,400 ล้านจบ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbrightworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายหนังสือธรรมะในวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 2 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 064 494 4596 และ 064 469 6951 ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง 12-15 ปี สมัครบทเรียนบาลี โดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคม ณ อาคารค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092-446-6916 ค่ะ โครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 51 ภาคฤดูฝน เปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาชาย ที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาแล้วในระดับปริญญาตรีขึ้นไป อายุระหว่าง 18-30 ปี โดยจะอบรมระหว่างวันที่ 2 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092-619-9914 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางเราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้กับพุทธสุภาษิตบทที่ว่า เอกังหิสัจจังนะทุติยมัตถิ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวไม่มีสอง สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ